โนโมนา family ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ
แล้วอย่าลืมกดปักตะไคร้
เฮ้ยไม่ใช่กด subscribe
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้น้องเปียโนไปเจอที่พี่ขันติมาพี่พี่ขันติอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะทุกคน แล้วตอนที่น้องเปียโนไปเจอพี่ขันติมาใช่ไหมน้องเปียโนตื่นเต้นมากมากแล้วมูนาล่ะ
ตื่นเต้นที่สุดในโลกประเทศไทยอยากเข้าไปในบ้าน
อยากไปแต่น้องเปียโนไม่ได้เจอพี่น้องของพี่ขันติเลย
เจอแม่กับเจอพ่อ
เจอแม่กับเจอพ่อแล้วก็เจอพี่ขันติแค่นี้เองทุกคน
ใจดีไหมคะ
ใจดี
ใจดีมาก
ได้
พี่เขากำลังจะทำอะไรนะ
ได้ถ่ายรูปด้วย
คะ
พี่เขากำลังจะทำ
พี่เขากำลังถ่ายคลิปแต่พวกเราไป แล้วทีนี้พี่เขากำลังแต่งหน้าอยู่เลย
เขาก็ออกมาถ่ายรูปกับเรา
แล้วทีนี้
สวย
หนูก็พวกเราก็ขอเขาถ่ายรูปนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงนี้ให้เลยเนาะ เดี๋ยวค่ะแม่หนูน้องไม่รู้แต่
ในช่องเปียโนโมนา family นะคะ
ใช่ ขอ
สวัสดีค่ะพี่ขันติ <laughs> เอฟ ซี จากสมุทรปราการค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ประทับใจไหมคะ
พี่ขันติอะค่ะ
ประทับใจมากเลยแล้วแม่ก็บอกว่าดีใจกว่าลูกอีกนะคะทุกคน
ไปดูช่องพี่ขันติด้วยนะ
แล้วไป อย่าลืมไปกดตามพี่ขันติด้วยนะ
ติดตาม นะคะ
บ๊ายบาย
กดติดตาม
ข้างล่างเล
และกดติดตามเปียโนโมนาด้วยไปกดติดตามพี่ขันติด้วย
ย ข้างล่างเล ย ข้างล่างเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ข้างล่างเลย